สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำผัดพริกขิงเจนะคะ ไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วิธี
สวัสดี
ส่วนผสมของผัดพริกขิงเจนะคะ ก็จะหมูเจ 15 ชิ้นนะคะ แล้วก็พริกหยวกนะคะ สี่อันนะคะ มะเขือเทศ 2 ลูกใหญ่นะคะ หั่นเป็นคำ แล้วก็มีน้ำตาล 1 ช้อนชานะคะ รสซีอิ๊วขาวเจนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีผงรสดีเจ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็มีขิง 2 แง่งนะคะ ขิงอ่อนนะคะ แล้วก็ซอยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นขึ้นฉ่ายทั้งหมด 6 ต้นหั่นเป็นคำนะคะ ทำนะคะ ก็จะเปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ครัวไทยจะไม่ใส่น้ำมัน ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณ 200 มิลลิกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือ 2 ทัพพีก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีที่ตวงนะคะ แล้วก็ใส่หมูเจไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
เรื่องอินโต
แล้วก็ใส่ขิงลงไปเลยนะคะ ขิงได้จะนิ่มนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ขิงไปแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ของเจนะคะ ซีอิ๊วขาวเจ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผงรสดีไปเลยค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลตัดทีหลังนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ให้เดือดนะคะ ผัดให้ขิงอ่อนนะคะ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆค่ะ หยวกลงไปเลยนะคะ ที่เราหั่นเป็นสไลด์นะคะ ผัดจนพริกหยวกนิ่ม ขิงนิ่มนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปที่เหลือใส่น้ำตาลนะคะ หลังสุดนะคะ ตัดน้ำตาลนิดนึง จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยค่ะ แค่นั้นนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันนะคะ ปราศจากน้ำมัน เพื่อสุขภาพนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใส่สุดท้ายสุดใส่ขึ้นฉ่ายนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วคนๆแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ อันนี้จบค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ คนๆแค่นี้ค่ะ ผัดพริกหมูขิงนะคะ หมูผัดพริกขิงเจนะคะ เพื่อสุขภาพไม่ใส่น้ำมันนะคะ น่าทานเห็นไหมคะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ตักใส่จานเลยนะคะ ตักใส่จานให้สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ขอบคุณนะคะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำผัดพริกขิงหมูเจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยและ FC ในช่องช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ